จะมีความเจ็บปวด ค่าใช้จ่ายที่เราสูญเสียไปทั้งหมดนะ และเส้นก็จะหมุนไง สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง i Talk PK Channel วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มา reaction นะคะ เรามากับช่วงใหม่ คือช่วงไอหาทำนั่นเอง กับ EP แรกนะคะ เราจะพาไปทำเลสิกกันนั่นเองนะคะ กลับมาทำให้สายตาเรามองได้ชัดแจ่มแจ้งสดใสกันนั่นเองนะคะ ซึ่งเลสิกเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะคะ เราก็จะมาลองดูกันว่าวันนี้นะเราจะได้ทำเลสิกรูปแบบไหนกันนะคะ ก็ไปติดตามกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงพยาบาลพระราม 9กันแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าเก็บได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกทีจริงๆนี่นะคะ เราก็มีช่างภาพเฉพาะกิจมาด้วยนะคะ วันนี้แล้วก็มาแบก สายตาที่จะมองไม่เห็นกลับไปก่อนนะ อันนี้ก็ไปได้บัตรคิวมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ขึ้นไปที่เลสิกชั้น 9 กันเลย หลังจากที่เราไปตรวจตานะคะ แล้วก็ไป หยอดยาขยายม่านตา หยอดยาหดม่านตามาเนี่ย ตอนนี้ก็จะค่อนข้างเบลอกับปกตินิดนึง แล้วมันจะค่อยๆกลับมาเป็นปกตินะคะ แล้วก็ ต้องรอเวลานะ ถ้าตาปกติปุ๊บก็ถึงจะเริ่มผ่าตัดได้นะคะ เราก็เลยมากินข้าวรอกัน จัน อันนี้ก็หลับตาอยู่นะคะ แบบว่าหลังออกจาก การทำเลสิกแบบว่าสดๆใหม่ๆเลย ก็คือเล่าให้แม่ฟังพร้อมกันไปเลยนั่นเอง ก็ตอนเข้าไปนะคะ เขาก็จะ
หยอดยาชาครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็หยอดยาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็แป๊บหนึ่งก็หยอดยาชาอีกอะไรเงี้ย process ก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเขาจะให้สแกนดูว่าเราต้องรักษาตายังไงแล้วก็ต้องล้างตายังไงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปใส่หมวกใส่ชุดคลุมนะคะ เหมือนรูปนี้เต้นอ่ะฮะแล้วก็เข้าไปใช่ไหมก็ เราสายตาเอียงก่อนหมอก็ต้องจุดพอดที่ตาก่อนมันก็จะเป็นเหมือนปากกาเมจิกไว้สำหรับผ่าตัดมาจิ้มที่ตาก่อนสองข้างนั่นเองไม่ต้องทำท่าขนลุกอยู่ได้เลยขนาดไม่ได้มองแล้วเนี่ย เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นไปบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ถามว่าไม่อย่างนี้ไม่กลัวแน่เลยเพราะเราไม่ได้กระพริบตาตอนนี้ใช่ปะความกลัวก็เริ่มบังเกิดนะแต่จุดนั้นขึ้นมาทันที แล้วพอเราขึ้นเตียงไปนั่งอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ก็ตอนแรกก็จะแสดงความเด๋อไปหนึ่งเพราะว่าหัวต้องหันทางนี้แต่เราจะเอาหัวไปทางนู้นนั่นเองแล้วพอนอน นอนเสร็จปุ๊บอันนี้เหมือนเล่นแบบรถไฟเลยอะแม่เหมือนเขาก็จะแบบว่าเตียงไหลๆไหลๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะที่แบบว่าอันแรกก็จะเป็นเลเซอร์ที่จะเป็นอันนี้คือ femto lasik ใช่ไหมที่เราทำอะอันแรกจะเป็น femtosecond อะไรสักอย่างใช่ปะที่จะเป็นอันที่ทำเปิดหัวตา อันนี้เราก็ต้องจ้องสีแสงสีเขียวอะเอาไว้ให้แบบแน่นๆเลยอะแบบจ้องไว้แต่มันก็จะค่อยๆเข้ามาใกล้ตาเราอย่างนี้ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆใช่ปะแล้วเขาหมอเขาก็จะพูดบอกเราตลอดก็คือหมอใจดีมาก แล้วเขาจะบอกว่าเราจะมีฝ้าแบบค่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆจนเรามองไม่เห็นจนแบบแสงเลเซอร์จะหายไป มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวูบแล้วเราก็จะหายไปเสร็จปุ๊บก็พักตาก่อนข้างหนึ่งแล้วก็เอาเครื่องถ่างตามาอีกข้างหนึ่งแล้วก็ทำเหมือนกันเสร็จปุ๊บก็คือถ่างไอตาซ้ายเนี่ยจะถ่างตาค้างไว้เลยแล้วก็นั่งรถไฟเหาะอีกรอบหนึ่งก็คือไหลเตียง ไปอีกที่หนึ่งใช่ปะก็จะเป็นเลเซอร์อันนี้น่าจะเป็นเลเซอร์ที่ยิงสำหรับ ลดค่าสายตาและ พอยิงเลเซอร์นั้นนะมันก็จะมีแสงสีเขียวแสงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเลยแต่ตอนแรกหมอก็จะแบบล็อกหัวให้ตรงก่อนว่าเราต้องทำตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บหมอก็จะเหมือนเอาอะไรมาเขี่ยเปิดตาอะไรสักอย่างนี้แหละแล้วเหมือนเราก็ต้องสู้ลูกตากับมือหมอนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอ เราก็จ้อง <laughs> เราก็จ้องอย่างนี้ได้ไหมแม่เราก็จ้องไว้ใช่ปะแล้วมันก็จะแบบแสงมันก็จะเหมือนตอนแรกมันจะเป็นสีเขียวกับสีแดงแยกกันแล้วมันจะค่อยๆกลับมารวมกันซึ่งแบบว่าของเราทำข้างเนี้ย16วิมั้งและพี่พยาบาลก็จะนับแบบเลเซอร์พร้อม16วินะคะ10 9 8 7 6 5 4 3อะไรอย่างงี้ก็คือลุ้นมามันก็จะได้กลิ่นไหม้กลิ่นจิ๊ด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 แล้วเราจะเห็นทุกอย่างเลยพอเสร็จปุ๊บหมอก็เหมือนจะเอา เราเดานะคือมันจะมีการล้างตาอยู่ตลอดเวลาใช่ปะแต่มันจะมีเหมือนอะไรสักอย่างที่หมอเขี่ยกระจกตามาปิดอะแล้วเหมือนหมอก็ทำให้แผลสวยเหมือนเอาอะไรมาถูถูถูอะไรเงี้ยหมอก็บอกว่าอันนี้กำลังทำให้กระจกตาเรียบอยู่นะอะไรอย่างงี้ซึ่งก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยก็คือพยายามจ้องแบบตาเขม็งถ้าตาเขม็งได้แค่ไหนก็คือได้ไปเลยแต่คือหมอบอกว่าเราตาโตหน่อยแม้ตอนถ่างตาเราก็เลยไม่ค่อยเจ็บไม่เจ็บเลยแหละแล้วก็ จ้องไปใช่ปะข้างนี้ประมาณ14วิมันก็ ก็กลิ่นไหม้นิดนึงแล้วก็ล้างออกอะไรเงี้ยขั้นตอนที่เจ็บที่สุดคือการเอาที่แปะขนตาออกนั่นเองก็คือหมอบอกว่าอันนี้เจ็บสุดแล้วพูดออกมาก็คือเสร็จแล้วเลยทุกอย่างไม่มีอะไรเลย แค่นั้นเลยใช่ไม่เจ็บตอนไหนเลยยกเว้นการถอดออกแล้วเราก็ไหลๆๆอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ลืมตาครั้งแรกก็คือรู้สึกว่าเนี่ยแหละนี่ก็ชัดแล้วอะหมายถึงว่าใช่มันอาจจะมัวๆอยู่อะไรเงี้ยแต่มันเหมือนแบบการที่เราใส่แว่นที่น้อยกว่าค่าสายตานิดนึงแต่ว่าเหมือนมีเปื้อนรอยนิ้วมือมันคือแบบนั้นเลยใช่ตอนนี้แล้วก็ไปดูแผลกับหมออะไรเงี้ยหมอก็โอเคแผลดีอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้ของได้อะไรกลับมานะคะแล้วก็ หมอบอกว่าให้รีบกลับไปนอนเพราะตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแม่
4 โมง 4 โมง 50ค่ะ
4:50เขาก็เลยให้เรารีบกินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องทนอยู่ตอนที่มันระคายเคืองตานะคะซึ่งผลการ เอฟเฟกต์การเคืองเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าใครจะเคืองหรือใครจะไม่เคืองอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมา review กันนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าแบบเต็มๆให้อีกรอบหนึ่งด้วยบ๊ายบาย
วันนี้นะคะก็หลังจากที่มา follow up กับหมอนะคะ วันแรกหลังจากที่ผ่าไปเมื่อวานนะก็แผลก็ปกติดีนะคะ แล้วก็มีแห้งขอบขอบแผลนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติเนาะหยอดน้ำตาเทียม 2-3 วันนะคะ ก็น่าจะดีขึ้นและอันนี้ก็คือ เราก็ใส่เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าอะไรอย่างนี้เวลาเล่นโทรศัพท์นะ แล้วก็ออกข้างนอกก็ต้องใส่เป็นแว่นกันแดด ให้แบบว่าตาแบบ ป้องกันแสงได้อย่างนี้ก็คือดีมากร่าเริงแจ่มใสตอนนี้ก็คือมองเห็นทุกอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะทุกคน เราก็จะมาสรุปรวมขั้นตอนการทำเลสิกกันนะคะ หลังจากฟุตอาจจะดูงงๆนิดนึงเนาะเราก็มีวิธีการทำเลสิกนะคะ ตอนแบบว่าความรู้สึกหลังจากทำใหม่ๆเลย ก็คือปิดตาเสร็จออกมาปุ๊บพูดเลย ก็เลยจะมึนๆประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมาสรุปกันเลยละกันว่าตั้งแต่เริ่มจนถึงจบเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็ตอนแรกเลยเนี่ยเราจริงๆเราใช้เวลาตัดสินใจแบบสั้นมากแบบค่ะ หาข้อมูลอะไรเงี้ยหา review หลายที่เลยอะไรอย่างนี้แต่ก็สุดท้ายนะคะก็ไปลงตัวที่หมอเอ๋ยนะคะที่โรงพยาบาลพระราม 9นั่นเองก็ที่เลือกโรงพยาบาลนี้นะคะเพราะว่ามีนวัตกรรมเนี่ยที่เราอยากทำอยู่ก็คือตอนแรกเราสนใจระหว่าง femto lasik กับ ReLEx SMILE ค่ะซึ่งมันเป็นนวัตกรรมแบบใหม่นะคะซึ่งบางโรงพยาบาลก็อาจจะยังไม่มีแล้วก็บางโรงพยาบาลก็มีแล้วเช่นโรงพยาบาลพระราม 9นั่นเองนะคะก็ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็นัดตรวจที่เราไปทำเนี่ยจะเป็นวันเสาร์ซึ่งวันที่เป็นวันที่คุณหมอเอ๋ยเข้านะคะหรือว่าใครอยากลองดูหมอที่ไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูได้ตามความสนใจเลยนะคะก็อย่างแรกเลยนี่ดูทุกคน เราจดแบบขมักเขม้นมากนะคะเพื่อคลิปนี้ ก็ไปถึงนะคะห้องแรกเนี่ยเราก็ไปถึงประมาณ 8:30 นก็ใครมีประวัติอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำประวัติเนาะเราก็เดินขึ้นไปเลยที่ชั้น 9 นะคะเป็นศูนย์ตรวจก็จะไปห้องแรกเลยก็จะเป็นห้องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดันต่างๆนะคะแล้วก็จะมีการแบบจ้องบอลลูนที่เหมือนเวลาเราวัดสายตาปกติเลยตามร้านอะไรเงี้ยที่เป็นเครื่องสีขาวๆแล้วก็จ้องบอลลูนอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเป็นการวัดสายตาขั้นเบื้องต้นนะคะเสร็จปุ๊บก็จะย้ายไปที่โต๊ะถัดไปก็จะเป็นการวัดความดันตานั่นเองว่าตาเราความดันเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะเป็นการมองแล้วก็มีแบบพ่นลมแบบพรุบอย่างเงี้ยเราก็จะตกใจนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็สนุกดีค่ะมันก็จะพ่นสองข้างทีละข้างอะไรประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมารอไปห้องที่2นะคะซึ่งห้องที่2เนี่ยจะเป็นการวัดความหนาของกระจกตาค่ะซึ่งห้องจะเป็นห้องมืดๆเลยเป็นรูกลมๆลึกซึ่งมันจะมีเส้น เป็นแสงอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราจ้องเลเซอร์ตรงกลางที่เป็นสีแดงซึ่งเส้นมันก็จะหมุนอย่างเงี้ยเหมือนเลเซอร์อยู่อย่างงี้ใช่ปะ แล้วเส้นก็จะหมุนเงี้ย ให้เราจ้องไว้ก็จะเป็นการวัดความหนาของกระจกตานะคะทำแบบนี้ทั้งสองข้างก็จะแสบตานิดนึงแบบว่าออกมาก็จะเห็นเป็นแบบดวงๆเหมือนเวลาเล่นเกมนานๆอะไรประมาณนี้ใช่เสร็จปุ๊บออกมาแล้วก็เราก็จะไปวัดสายตาแบบละเอียดกันซึ่งวัดสายตาแบบละเอียดนะคะก็จะคือการแบบว่ามองเลขทางไกลที่จะมีแบบแว่นอย่างเงี้ยแล้วเอาเลนส์มาใส่อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็จะเขาก็จะให้มองแต่ละเส้นแต่ละเส้นไปอะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้วอ่ะเราวัดสายตาล่าสุดเหมือนใส่แว่นอย่างเงี้ยเราจะได้ประมาณ 575 ทั้งสองข้างเลยซึ่งแต่ความจริงแล้วนั้นตาเรานะคะตาขวาเนี่ยสั้นไปแล้ว650เอียง50แล้วก็ซ้ายสั้น625เอียง125ค่ะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นค่าสายตาซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่าสายตาก็คือจะเอาไปบวกกันเลยเหมือนแบบว่าข้างขวาเราก็จะกลายเป็นลบ700แล้วก็ซ้ายเป็นลบ750อะไรประมาณนี้ค่ะคือห้องนี้ใช่ปะมันก็จะมีการวัดแบบหลายๆเส้นหนึ่งก็รูปก็จะประมาณนี้นะคะก็คือเส้นแดงเนี่ยจะเป็นเส้นที่แบบว่าคนปกติจะมองเห็นแต่ว่าแบบหลังจากคนที่ทำเลสิกอย่างเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้มองเส้นใต้เส้นแดงไปอีกอันนึงแบบว่ามองเห็นแบบแจ่มแจ้งจัดแจ๋ไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็จะไปสู่ห้องที่4กันนะคะก็จะเป็นห้องที่คุยกับคุณหมอค่ะซึ่งจากเบื้องต้นเลยที่เราบอกว่าเราสนใจระหว่าง femto lasik กับว่า ReLEx SMILE นะคะซึ่งความแตกต่างของ2อันนี้เนี่ย femto lasik นะคะก็จะคือเหมือนเลสิกใบมีดปกติเลยแต่ว่าจะเป็นการใช้หัวเลเซอร์ เปิดอย่างนี้เปิดฝาครอบตาก่อนแล้วค่อยเอาเลเซอร์มาจิ้ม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 แบบนี้ค่ะแต่ส่วน ReLEx SMILE นะคะก็คือจะใช้เลเซอร์เหมือนเครื่อง femto เนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามันจะเจาะเข้าไปใต้ชั้นเลยก็คือจะไปแบบจิ้มข้างใต้แล้วก็หมอก็จะแค่เอา แผลข้างๆตานิดนึงแล้วก็เกี่ยวเส้นเกี่ยวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกี่ยวชั้นที่มันไม่ดีออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่ง ReLEx ก็จะมี แผลที่น้อยกว่า femto lasik นะคะแต่ว่าเราเนี่ยด้วยหมอบอกว่าอายุยังน้อยแล้วก็สายตาค่อนข้างที่จะสั้นเยอะค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีชั้นตาที่ออกไปเยอะอะไรประมาณนี้ก็ femto lasik เนี่ยก็เลยจะเหมาะกว่าเพราะว่าถ้า ReLEx SMILE อ่ะมาทำเพิ่มทีหลังจะทำได้แต่แบบ PRK นะคะเพื่อนๆก็ลองไปหาดูว่า PRK มันจะเป็น feel แบบว่า ทำให้กระจกตาข้างบนแบบว่ามีรอย เหมือนให้มันถลอกอะค่ะเพื่อให้มองเห็นได้ชัดขึ้นจะมีความเจ็บปวดหน่อยประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างนี้แล้วเราก็เลยเลือกแบบ femto lasik นะคะเพราะว่าอาจจะเหมาะกับเรามากกว่าเพราะว่าแผลก็ หายค่อนข้างเร็วเหมือนกันแล้วก็อาจจะเห็นชัดเร็วกว่าแบบ ReLEx นะคะเพราะแบบ ReLEx เนี่ยบางคนอาจจะมีผลข้างเคียงที่แบบว่าอาจจะบวมนานหน่อยประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์กว่าจะชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ผลข้างเคียงทั้งหมดนะคะที่เราพูดมานะคะขึ้นอยู่กับแต่ละตัวบุคคลด้วยนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงที่ไม่เหมือนกันมากกว่าหรือน้อยกว่ากันก็ตามแต่สุขภาพของแต่ละคนนะคะซึ่งของเราเนี่ยที่ทำ femto lasik นะก็ ตอนนี้ก็คือผลข้างเคียงก็คือตาแห้งนิดหน่อยตามปกติแบบไม่แต่ว่าไม่เยอะเลยซึ่งเมื่อวานเนี่ยเรากลับมานะคะตอนกลางคืนก็ถึงบ้านประมาณ 5:30 นก็กินข้าวกินยาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ยาชาก็เริ่มหมดฤทธิ์แล้วเนาะก็จะมีอาการแบบว่า แสบตานิดหน่อยเราลืมตาไม่ค่อยขึ้นแล้วก็มีน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินยานอนหลับเม็ดแรกไปซึ่งหมอจะให้มา3เม็ดนะคะเดี๋ยวเราจะพูดสิ่งที่หมอให้มาทีหลังเนาะแล้วก็เรากินยาไปแล้วก็นอนซึ่งตื่นมาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งค่ะตอนนั้นก็เริ่มมองเห็น หมายถึงว่าเริ่มลืมตาได้แล้วแบบไม่ค่อยแสบเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีอาการแสบอยู่บ้างนะคะเราก็เลยกินน้ำกินยาแล้วก็นอนไปอีกรอบนึงซึ่งตื่นมาตอนเช้าเนี่ยประมาณ6 โมงเราก็แบบว่าตาสว่างสดใสแล้วก็ไม่มีอาการเคืองไม่มีอาการอะไรเลยนะคะสำหรับเรานะก็ไม่ได้มีอาการทรายหรือว่าอะไรอย่างนี้ซึ่งพอตื่นมาอย่างเงี้ยเราก็ทำเช็ดทำความสะอาดตาค่ะเปิดตาแล้วก็ไปหาคุณหมออะไรอย่างนี้ซึ่งหมอบอกว่าแผลปกติดีนะคะแล้วก็มีขอบแผลเนี่ยที่แบบว่าแห้งเล็กน้อยก็คือประมาณ 2-3 วันเนี่ยก็จะหายให้เราหยดน้ำตาเทียมอย่างต่อเนื่องเนาะ มาถึงจุดที่ทุกคนสงสัยกันแน่นอนนะคะก็คือค่าใช้จ่ายที่เราสูญเสียไปทั้งหมดนั่นเองนะคะสำหรับของ femto lasik นะคะที่เราเสียไปทั้งหมดก็คือ 54,500 บาทนั่นเองค่ะตอนนี้เป็นราคาแบบส่วนลดนะคะซึ่งถึง30 กันยายนเท่านั้นค่ะแต่ว่าราคาเต็มนะคะที่ ถ้าไม่มีส่วนลดเนี่ยก็จะเป็น 59,000 บาทนะคะซึ่งก็สามารถได้แล้วก็สามารถผ่อน 0% ได้ด้วยนะคะซึ่งราคาก็มีหลากหลายแบบเลยก็เราพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะถ้าสมมุติว่า ReLEx SMILE ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะ 84,000 บาทแบบเลสิคธรรมดาก็ 39,900 บาทแล้วก็แบบ PRK 35,900 บาทค่ะ แต่ละคนนะคะก็สามารถเลือกที่ตัวเองถูกใจได้แล้วก็แต่ว่าต้องดูสภาพกระจกตาของตัวเองด้วยนะคะอ๋อเราลืมพูดถึงไปเลยใช่กระจกตานะคะของเราก็ประมาณ 550 กว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวก็เลยสามารถทำได้ทั้ง femto lasik แล้วก็ ReLEx ซึ่งแบบว่า ยิ่ง ReLEx เนี่ยต้องใช้ความหนาของกระจกตาซึ่งค่อนข้างสูงค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมอแล้วก็เพื่อนๆไปตัดสินใจเอาได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการดูแลรักษาหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็จะได้สบายใจกันว่าเราต้องทำยังไงก่อนบ้าง ทุกคนนะคะก็ต้องสงสัยแน่เลยว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหลังจากทำเลสิกแล้วต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยอาทิตย์แรกเลยนะคะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิอาทิตย์แรกเลยเนี่ยเราต้องห้ามโดนน้ำนะคะ ห้ามล้างหน้าแบบห้ามล้างหน้า ห้ามสระผม ห้ามขยี้ตาเลยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องใส่ฝาครอบตานอนตลอดเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะมีการขยี้โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ต้องมีการหยอดยา มีการ หยอดน้ำตาเทียมอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ เวลาสระผมเนี่ยใช่ไหมก็ต้องไปล้างน้ำผม หรือว่าต้องให้คนที่บ้านช่วยสระผมให้นะคะ ซึ่งการว่ายน้ำสำหรับคนที่ชอบดำน้ำหรือว่าว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ก็งดประมาณ 1 เดือนหลังผ่าตัดค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าดำน้ำลึกเนี่ยอาจจะประมาณ 3 เดือนนะคะ เราต้องใส่แว่นกันแดดเนี่ยตลอดเวลาสำหรับคอนแทคเลนส์นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ หลังจากที่แผลหายดีแล้วก็ประมาณ 2-3 เดือนนั่นเองค่ะ ก็สิ่งที่เราต้องมีเลยนะคะ ก็คือแว่นกันแดดค่ะ ที่เราต้องเตรียมไว้เพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอก หรือว่าเวลาเจอแดดอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะใส่แว่นนะคะ เพื่อป้องกันเพราะว่าไม่งั้นอาจจะมีแสงเข้าตาที่แบบว่าทำให้เราแสบตาได้นั่นเองค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ อันที่สองค่ะก็คือแว่นสำหรับ การเลนสีฟ้าเวลากันแสง UV การแสงสีฟ้าเวลาเราเล่นโทรศัพท์หรือว่าเวลาเล่นมือถือนะคะ เพื่อเป็นการถนอมสายตาให้สายตาเราไม่กลับไปสั้นเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ นี่แล้วก็อันนี้เตรียมตัวไว้ก็ดีนะ แล้วก็สิ่งที่หมอจะให้มานะคะ ซึ่งเป็นการดูแลรักษาของเรานั่นเองอย่างแรกก็คือ จะเป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ นี่แล้วเราก็ต้องหยอดทุกๆเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ เพื่อให้ตาเราแบบสะอาดสดใสแล้วก็ปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็หยอดประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็จะมีนะคะน้ำตาเทียมแบบนี้เลย ก็คือคุณหมอจะให้มานะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ไว้หยดทุกๆ ช่วงแรกก็หยดประมาณทุกๆ 1 ชั่วโมงก็ได้ หรือว่า 2 ชั่วโมงก็ได้ขึ้นอยู่ว่าใครตาแห้งมากตาแห้งน้อยนะคะ ก็หยอดไว้จะได้แบบหายเร็วๆเนาะ มันจะเป็นแบบรายวันนะคะ ที่คุณหมอให้มา นี่แล้วก็ถ้าทำกับโรงพยาบาลพระราม 9นะคะ ก็จะได้อันนี้กลับมาด้วยก็คือเหมือนเป็น นี่อย่างนี้ ก็คือเขาจะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไว้สำหรับทำความสะอาดดวงตานะคะ อันนี้ก็คือเขาจะแปะมาให้เลยระหว่างตอนเรากลับมาเนาะ เพื่อนน่าจะเห็นรูปแล้วแบบนี้ เราก็ต้องแปะอย่างนี้นะคะ นอนทุกคืน1อาทิตย์เพื่อที่เราจะได้ไม่ขยี้ตาตอนกลางคืนแบบเราไม่รู้ตัวเนาะ นี่นะคะ แล้วในนี้ก็จะมีอันนี้ หลังจากที่เราได้ที่ครอบตามานะคะ เราก็จะต้องมีเนคแคร์นะคะ ไว้แปะตาแบบแปะตอนนอนเนาะเขาก็จะให้มาด้วย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดตานะคะ ก็จะมีสำลีแบบ sterile นะคะ ที่แบบว่าจะทำให้เราสะอาดปลอดภัยเนาะ แล้วก็มีน้ำเกลือ อันนี้ละกันที่คุณหมอให้มานะคะ ที่จะอยู่ในแพ็คอันนี้เลย แล้วเราก็สามารถใช้ดูแลรักษาตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งหลังทำเลสิกเนี่ยก็จะต้องไปหาหมอทุกวันที่ 1 เสร็จนะคะ หลังจากทำวันนั้น 1 วัน แล้วก็วันที่ 7 แล้วก็จะมีนัด follow ไปตามลำดับดูแผลไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดนะคะก็จะประมาณนี้ ซึ่งใครมีคำถามอะไรที่ไอพอจะตอบได้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ หรือว่าทักเข้ามาถามกันได้เลยนะคะ ก็จะช่วยตอบเต็มที่เลยค่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ เชื่อได้เลยว่าการตัดสินใจนี้จะเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่ามากค่ะ เพราะว่าตอนทำนี่คือไม่เจ็บเลยแล้วแบบว่าลืมตาขึ้นมาก็คือโลกใบใหม่ชัดมากชัดกว่าตอนใส่คอนแทคเลนส์ด้วยซ้ำค่ะ ใครมีงบหรือว่าใครพร้อมที่จะทำเนี่ย เราแนะนำให้ทำเต็มที่เลยค่ะ ก็สู้ๆนะคะทุกคนก้าวผ่านความกลัวตัวเองไปให้ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงไอหาทำเนี่ยก็จะกลับมาทำอีกบ่อยๆ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย